โอ๊ยไม่อยากตื่นเลย ตื่นมาก็ไม่สดชื่น เพลียอีก มีอะไรช่วยได้บ้างคะ เฮ้ย นี่อะไรอะ่ะ แกะแป๊บ เฮ้ย มันคือ Nyce Collagen โห เดี๋ยวขอเปิดดูก่อนนะคะ น้องจะมาเป็นแบบซอง สีม่วงมุ้งมิ้งมาก เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยค่ะ จะรออะไรกันอยู่ล่ะคะ ตัดซองแล้วก็เทน้อง Nyce Collagen ลงไปในน้ำเลยนะ ผิวจะดูสดใสเปล่งปลั่งขึ้นจากภายในสู่ภายนอกทำให้หลับสบายตื่นมาสดใสแน่นอนไม่เพลียระหว่างวัน และที่สำคัญนะ เขายังช่วยชะลอวัยทำให้เราอ่ะเด็กลง 5 ปีเลย โห เพราะว่าเขาอ่ะรวบรวมตระกูลเบอร์รี่และ Q10 โดยน้องสองตัวนี้นะคะ เขาจะทำงานร่วมกันช่วยเร่งฟื้นฟูผิว แล้วก็เสริมด้วยแอลกลูตาไทโอนบวกกับแอลซิเทอีนนะ ซึ่งเป็นกรดอะมิโนทั้งสองตัวเลย ที่ไม่เพียงจะขับสารพิษ แต่ช่วยทำให้ผิวเราอ่ะไม่ดูโทรม เจ้าตัวนี้นะคะ จะดื่มกลางวันก็สดชื่นมาก เพราะว่าเนี่ยก็คือตื่นมาก็คือดื่มเลยก็คือเพิ่งได้มา อย่าลืมไปหาตามกันนะคะ